สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนที่แล้วนะครับผมมีโอกาสได้พูดถึง เหตุผลมากมายหลายอย่างนะครับว่าทำไม เราจึงต้องมาฟังเรื่องเกี่ยวกับโครงการคนรักพระคำ คราวนี้ผมเองจะมาพูดถึงหัวใจนะครับ ของโครงการคนรักพระคำคืออะไร ถ้าท่านเองติดตามตั้งแต่ตอนแรกๆมานะครับ ท่านคงจะอยากจะรู้ว่าโครงการคนรักพระคำมันคืออะไร เอาละนะครับผมเองจะขอพูดว่าหัวใจของคนโครงการคนรักพระคำ ง่ายมากนะครับ เพียงแต่ว่าอ่านและแบ่งปัน อ่านมานาประจำวันทุกวันและแบ่งปันสิ่งที่เราได้ ให้กับคนอื่นฟัง จริงๆแล้วเนี่ยครับนี่เป็นวิธีการที่ง่ายมาก ซึ่งผมเองได้พบกับความจริงนี้เมื่อหลายปีก่อน ผมมีโอกาสได้ไปเยี่ยมสมาชิกบางคนคริสตจักรบางแห่งและผมเห็นว่าเขากำลังแบ่งปันสิ่งที่ได้อ่านมานาประจำวัน และผมเห็นความ มีชีวิตชีวาในกลุ่ม ของคนเหล่านั้นที่คนส่วนใหญ่ในกลุ่มเฝ้าเดี่ยวทุกวันด้วยหนังสือมานาประจำวัน นะครับแล้วก็เมื่อมีคนหนึ่งเริ่มต้นที่แบ่งปันมานาประจำวัน ผมเห็นปฏิกิริยาของแต่ละคนนะครับการตอบสนองของแต่ละคน ไปในทางที่ดี จากจุดนั้นเองนะครับผมจึงกลับมาคิด ว่ามานาเป็นมากกว่าหนังสือเฝ้าเดี่ยว หรือเปล่า และในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกพี่น้องนะครับว่ามานาเป็นมากกว่าหนังสือเฝ้าเดี่ยวธรรมดาธรรมดาเล่มนึง มานาสามารถช่วยคริสตจักรที่เติบโตขึ้น และเสริมสร้างสมาชิกทุกคนให้เติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าอย่างง่ายๆเพียงแต่ว่าให้สมาชิกเราอ่านหนังสือมานาประจำวัน และก็แบ่งปันสิ่งที่ได้ แค่นี้เองนะครับ สมาชิกส่วนใหญ่ของเราเองผมกล้าบอกนะครับว่า 90% กว่าส่วนใหญ่อ่านหนังสือมานาประจำวัน ส่วนตัว สิ่งที่เขาได้สิ่งที่พระเจ้าเตือนข้อคิดที่เขาได้ก็เป็นสิ่งที่เขาเองรู้กับพระเจ้าสองคน และก็น้อยครั้งที่เขาจะแบ่งปันให้คนอื่นฟัง ถูกไหมครับเพราะชื่อก็บอกแล้วหนังสือเฝ้าเดี่ยว ก็เฝ้าอยู่คนเดียวเรารู้อยู่คนเดียวแต่แท้ที่จริงนะครับทุกคนนะครับมี ประสบการณ์มี อะไรนะครับหลายอย่างที่เขาได้จากพระเจ้าเป็นส่วนตัวซึ่งเป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นนะครับ แต่เสียดายที่สิ่งที่ดีเหล่านั้น กลับเก็บเอาไว้นะครับเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา เหมือนกับอะไรนะครับเหมือนกับว่าเราเองมีคอมพิวเตอร์อยู่เครื่องหนึ่ง แล้วเราเองก็มีข้อมูลมากมายที่ดีอยู่ในคอมพิวเตอร์เรา และคอมพิวเตอร์ของเราเองทุกคนก็ไม่สามารถคนอื่นนะครับเป็นเพื่อนเราก็ไม่สามารถเข้ามาในคอมพิวเตอร์เราได้เพื่อดูข้อมูลเหล่านั้น ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ออฟฟิศหลายแห่ง องค์กรหลายแห่ง โบสถ์หลายแห่ง มีคอมพิวเตอร์หลายๆตัวที่ใช้ในสำนักงานของเขา ถึงแม้จะมีเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องที่ใหม่สุดดีสุดโปรแกรมดีสุดอาจจะมีข้อมูลมากมายที่ดีก็ตามแต่มันจะไม่มีประโยชน์เท่าที่ควรเลยนะครับถ้าหากว่าคอมพิวเตอร์เหล่านั้น ต่างเป็นเครื่องที่เรียกว่า stand alone นะครับ ก็คือตัวใครตัวมัน คือไม่เกี่ยวข้องกัน ข้อมูลที่ดีในเครื่องของผม คุณก็เข้ามาดูหรือเข้ามาใช้ก็ไม่ได้ แต่นั้นในออฟฟิศบางแห่งนะครับ ต้องการก้าวข้ามปัญหาเหล่านี้ไปเขาติดระบบระบบหนึ่งคือระบบ LAN System ให้ทุกเครื่องในออฟฟิศของเขาสำนักงานของเขาสามารถคุยกันได้ ข้อมูลในเครื่องผมบางอย่างที่ดีนะครับเครื่องคนอื่นก็สามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ได้ นี่คือไอเดียของโครงการคนรักพระคำเช่นเดียวกัน เราอยู่ในกลุ่มเซลล์นะครับ ทุกคนแต่ละคนต่างก็มีประสบการณ์ชีวิตที่ดีกับพระเจ้า ที่พระเจ้าให้กับแต่ละคน ถ้าหากเราเองให้แต่ละคนสามารถเชื่อมต่อทุกคนเข้ามาด้วยกันแล้วก็แบ่งปันสิ่งที่ได้รับจากพระวจนะของพระเจ้า จากบทความของมานาประจำวันที่เขาได้เฝ้าเดี่ยวแต่ละวันแต่ละวัน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเรานำทุกคนนะครับ เข้ามาสู่บรรยากาศที่มีชีวิตชีวา เรานำทุกคนเข้ามาสู่หน้าเดียวกัน หน้าเดียวกันนะครับหนังสือหน้าเดียวกันแต่เดิมแต่ละคนเฝ้าเดี่ยวอาจจะเฝ้าหนังสือพระคัมภีร์ต่างเล่มนะฮะบางคนเฝ้ามัทธิวบางคนเฝ้าวิวรณ์บางคนเฝ้าอิสยาห์หรือปฐมกาล อยู่คนละหน้า แต่ถ้าเกิดเราเองใช้โครงการคนละพระคำอ่านและแบ่งปันในกลุ่ม สามัคคีธรรมหรือกลุ่มเซลล์ที่เราเอง มีในคริสตจักร เรานำทุกคนมาอยู่หน้าเดียวกัน อ่านมานาทุกวันเรื่องเดียวกัน และในมานาเองก็หนุนใจสมาชิกในคริสตจักรให้อ่าน พระคัมภีร์จบเล่มเป็น1 ปี เป็นตอนๆไปแต่ละวัน เรื่องเดียวกัน แต่ทุกคนทำไมนะครับเมื่อมีคนคนใดพูดนะครับทุกคนก็จะเข้าใจ บรรยากาศก็มีชีวิตชีวานะครับเกิดขึ้น ขอบคุณครับ